พี่น้องจ้า พี่น้องจ๋า บักส้มจ้า บักส้ม พี่น้องจ้า พี่น้องจ๋า คนมักอ้างมาอีกแล้ว เบิ่งดู พ่อใหญ่บ่ค่อยฮักเมียดอก ว่าเมียเป็นภูมิแพ้ ซื้ออันเขาเอิ้นมีกัง มีกังพันดอกส้ม บักส้ม ยายดอกก็บ่มักปานใดดอกบักส้มอีก โอ้ย ก็บ่กินก็บ่ได้ หอบขึ้นไปเทิงห้องแล้วเคิ่งกล่อง เพราะย้านนางอันน้อยน้อย กูอุตส่าห์ซื้อมาให้มึงกินพะนะ ว่าในใจเฮาดอกว่าเว้าผู้เดียว <laughs> ก็เอาใจนางแน่ นางอุตส่าห์ซื้อมาเนาะ อยากบ่พี่น้อง อยากบ่ บ่ทันได้ซิมเลย นางซิมแล้วนางเอาให้กิน เออ เดี๋ยว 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 ว่าซะ แล้วเว้าไปเนาะสูเอาใจค่ะ โอ้ย เกิดชาติหน้าชาติใด อันบ่ต้องเกิดอีกดอกอะ อยากไหมคะพี่น้องคะ อยากบ่เนี่ย ส้มมันบ่แม่นส้มเขียวหวาน บ่แม่นส้มเกลี้ยง พอแล้วแม่ I love you I love you ซ้ำนี่ ซ้ำนี่มาแล้วอีกแล้ว